นี่เรื่องของกินเนี่ยรู้ใช่ไหมมาเรียนเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าอะไรเป็นพิษเนี่ยรู้อยู่ใช่ไหมอ่าจะเลิกให้ได้ถาวรเนี่ยง่ายไหมโอ้ยไม่ง่ายเราเดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังใช่ไหมเดินหน้าถอยหลังนี่มีสองอันนะเดินหน้ากินของอร่อยอันนี้ชักจะเดินมากหน่อยแล้วก็ถอยหลังโอ้มันป่วยแล้วก็ถอยหลังอ๋อไม่ไหวแล้วมากินของจืดบ้างมากินอะไรที่มันเป็นประโยชน์บ้างกินพืชจืดสบายเออก็ยังชั่วแต่แล้วเป็นไงสบายสักพักเดี๋ยวก็เดินหน้าต่อนะอีกสักพักเป็นไงป่วยอีก <laughs> เปื่อยอีก เปื่อยอีกป่วยอีกอ้าวเป็นไงเดินหน้าต่อทีนี้มันไม่ไหวแล้วมันจะแย่ <laughs> มันจะตายแล้วก็อ้าวโอ้โหต้องเดินหน้าแล้วต้องเดินหน้าไปหาอาหารที่เป็นประโยชน์พืชจืดสบายกินแล้วนะอย่างนี้เป็นต้นดีขึ้นไปอีกสักพักเป็นไงถอยหลังอีกแล้ว มันไม่ได้ง่ายเลยมันไม่ได้ง่ายเลยมันยากมากๆ